สวัสดีเจ้า แม่ตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมืองบ้านครูเออยู่นะเจ้า เนาะ แม่ตอนนี้เราจะมาแปลง ไข่ป่าม ไข่ป่ามก็จะมีไข่ไก่ น้ำปลา แล้วก็ ต้นหอมนะเจ้าสำคัญแปลงควักแบบตะก่อน แบบเมืองอันนี้มามาดูยายสืบทำควักแบบธรรมดาก็พอ ตัดตองความกว้างประมาณ หกนิ้วแล้วก็ตัดปลายมัน อ่าลงกลาง ใช้ตองซ้อนกันสองอัน วิธีพับ พับตังในเข้ามา แล้วพับตังนอกพับขวาพับซ้าย ใช้เข็มกระลัด ด้นตังใน อ่าหักไม้เข็มกระลัดออกเข้ามันยาวอันนี้เราจะแปลงอ่านพับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็ ใช้เข็มกระลัดด้นเหมือนกันทางในอันนี้แบบควักธรรมดานะเจ้า
อืมคน
แบบควักธรรมดา
อืม
แบบควักธรรมดา
อืม
อ่าเราเตรียมควัก เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมควักเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าเรียบร้อยละ เราก็ตัดปลายแต่งมาหน่อยให้มันงามเอาให้มันเติก
อืม
เอาให้มันเติก
อืม
อ่าต่อไปก็เตรียมไว้ในถาดที่เราจะเตรียมใส่ ต่อไป อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ อ่าตอกไข่
อืม
อ่ะ อ่ะ ตอกไข่ใส่เลย ไข่ใส่เลย ไข่นี่ก็แล้วแต่ปริมาณเนาะว่าเราจะเอาแต่ใดคนกินนักกินน้อย วันนี้เราเอาสี่แก่น สี่แก่น แกงไข่ป่ามมันจะหอมตอง
เยอะ
ต่อไปอันอันนี้เราเอานี่ออกก่อนมันมีเปลือกมันอ่า ต่อไปเราก็จะตี ตี ตีไข่ อ่ะตีไข่ ใส่น้ำปลาไปประมาณช้อน โต๊ะช้อนโต๊ะไปหน่อยใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมเข้าไป ตีตีตีโกนให้กันเข้ากันไปเลย ตีโกนเข้ากันแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะมาตักใส่อัน
อืมเอาละ
เอาละเนาะเอา ใช้ปากตักเลย ปากตักใส่ ปากตักใส่ควัก
หนึ่ง สอง สามก็นอ
อืมแบ่งมันเต่าๆกับเราใส่สามปากสามปากก่อน
สามก่อน ถ้ามันน้อยก็เติม หนึ่ง สอง
แบ่งง่ายๆนะเจ้า
สาม
คนแต่ก่อนก็จะกินไข่ป่าม ไข่ธรรมดาเนี้ยใส่น้ำปลา
หนึ่ง
ต้นหอมเหียถ้าไม่มีต้นหอมก็ไปใส่
สอง สาม สาม
นะคะแหมน้อยเดียว ตอนนี้ก็จะแปลงให้ละอ่อนกินกันนะเจ้า
สาม
อ่า
อันนี้มันก็เอาเหยาะได้
ถ้าแหมน้อยเดียวก็ได้เขาเพิ่มไปที่พวกของท่านเนาะ
อ่ะ อ่า
อืม
มันน้อยไปนะ
อย่างนี้เพิ่มเติมลงไป มาเตรียมเตาไฟ เตาฮังโลดังถ่าน แล้วก็เราก็เอา มาย่างเอาวางไปเลย เอาวางไป เอาวาง มันจะหอมใบตองนะเจ้ามันจะหอมใบตอง เนี่ยมันจะหอมใบตอง เนี่ยเริ่มมีกลิ่นมาละเริ่มกลิ่นหอม เริ่มมีกลิ่นหอม
ไม่กัน
อ่า
เดี๋ยวกันนะ
อันนี้เราจะเคลียร์
อืม
อ่าเคลียร์ไฟถ้าไฟแห้งล้ำไปมันก็จะไหม้เวยนะเจ้า ต้องใจเย็นๆนะเจ้าต้องใจไฟใส่ถ่านอ่อนๆสังเกตว่ามันเริ่มปุมาละไข่เริ่มปุใบตองเริ่มเหี่ยว ใบตองเริ่มเหี่ยว อ่า ไข่เริ่มปุเริ่มปองมาละ จะได้กินใบตองน้อยๆมาอันมันจะ ถ้าเราใช้ไฟแห้ง มันจะสุกกับใบตอง ตองจะสุกแต่ไข่ตั้งในจะบ่สุกเนาะ จะต้องใจเย็นๆ อ่า เริ่ม เริ่มขึ้นมาละ อ่า เอามาพอต่อเนาะ ไข่เริ่มจะสุกแล้วนะเจ้า ต้องใจเย็นๆ อ่า เข้าไปใกล้ๆ เนี่ย ตั้งหน้าเริ่มแห้ง ตั้งหน้าเริ่มแห้งแล้ว เนี่ย สักกำก็ได้กินละ กลิ่นหอมหอม โอ้ ลองทำวะเนอะนี่สีตังบนงามขนาดนะ สีเหลือง หอมกลิ่นใบตอง เอาลองย่าพอนะเจ้า กระเดียวสักกำเราจะเอาใส่จานละ อันนี้วันนี้เราแป่งกินคนเดียว เราจะใส่หนาหน่อย ใส่สาม สามปากสามโบยฮะเนาะ จริงๆใส่หมอกประมาณสักโบยสองโบยสองปากแป่งขนมฮะก็เอาละ
ปากทำขนมกัน ปากปากทำขนมนะ
หรือว่าประมาณสัก สามช้อนโต๊ะเนาะ
อ่าสามช้อนโต๊ะนะ
สามช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะนี่เอาละ สาม สามช้อนตะแกรงเขาตะกินข้าวเขานี่นะเอาละ
มัน มันจะสีน้อยแล้วมันจะมาใช้มันจะปุ
เออ ใส่อีมันปุเนี่ย วันนี้ใส่นักขนาดเลย นี่เขาแป่งกินคนเดียวเนาะ โอ้ ถ้าใส่น้อยๆ บางน้อยมันก็จะสุกเว้ย
สุกบอย
เอาไปพอใกล้ๆเหมือนกันนี่จะสุกละเนี่ย โอ้ กลิ่นหอมขนาดหอมใบตองขนาดนะ เนาะ ของกินเมืองเมืองเฮาเนาะ แบบแต่ก่อนพวกกินเอี้ย
มียังไปไหนไม่ได้กระจุด
ก็ ก็กินไข่ป้ามว่ะ อยู่บ้านบ่ได้ไม่ได้ไปทางใดก็กินไข่ป้ามว่ะ สืบบอกว่า
อืม
จะต้องให้มันด่าง
มันดิ้นอ่า มันดิ้นมันมันนี่อ่าถ้ามันเอากองแกงกองแกง
น่ะให้มันด่างๆนี่นะเจ้า โอ้ งามขนาดนะ อันนี้เราจะใส่นอกไปหน่อย เราแปลงกินคนเดียวนะจะใส่นอกไปหน่อย ถ้าเรามีหลายคนเราก็เอาบางๆหน่อยไม่ได้สุกเว้ย ดังด้วยเตา ถ่าน เดี๋ยวเราลองอันนี้เราจะมาแกะใส่จาน โอ้ นี่ใส่จาน อ่า นี่ตังหน้า อันนี้ตังหลัง เห็นเอามันจะมาไหม้นะเจ้า ตังหน้าตังหลัง ต่อไปก็ หม่ำได้เลย น้องสโหนจะหม่ำได้เลยค่ะ ขอบคุณนะเจ้าที่ติดตามด้วยกันพอด้วยกันนะเจ้า การทำไข่ป่ามเนาะ สวัสดีเจ้า